สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมหัดเป็นไก่นะครับ วันนี้ก็มีการ rerun ของ S-Snake นะครับ ก็เป็น อี เอ็กซ์ สายโล่สีฟ้านะ ก็อยู่มาประมาณปีครึ่งแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ทนมือทนเท้าต่อ meta เหลือเกินนะครับ เป็นตัวละครที่ นานมากนะอยู่ meta นานมากนะครับ และตอนนี้ก็ยังคงเก่งนะสำหรับผมผมมองว่ามันเป็นตัวละครที่ดี แล้วก็ถ้ามีในทีมเนี่ยค่อนข้างเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันสามารถกันธงได้แทบทุกตัวในเกมเลยนะครับ ตอนนี้เอาจริงๆมีปัญหาแค่กับคิซารุนะครับ ตัวอื่นเนี่ยไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นตัวละครที่ควรค่าแก่การมีใน ไอ ดี นะครับ แต่ถ้า มีแซทเทิลมีอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ มันแค่แบบ เอ่อเป็นสายโล่ที่ดีหนึ่งในสามละกันนะ แต่ว่าถ้ามีแซทเทิลหรือคุซันก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ ก็ S-Snake ที่ผมจะเล่นในวันนี้ก็เป็น S-Snake Level ร้อยนะครับ ก็จะรีวิวให้ดูเลยว่าใน meta ปัจจุบันนะครับว่า S-Snake เนี่ยสามารถเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับ โดยเซตเหรียญที่ผมแนะนำสำหรับ S-Snake เนี่ยก็จะเป็นเซตไคโดแล้วก็ควีนนะครับ โดยเซตนี้เนี่ยถามว่าได้อะไรนะครับ คือเซตนี้เนี่ยมันจะได้รี skill หนึ่งเมื่อโดนตีนะครับ แล้วก็รี skill หนึ่งเมื่อ เค โอ นะครับ จริงๆจะเปลี่ยนเหรียญนี้เป็นเหรียญคิงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าใส่เป็นไคโดดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ในส่วนของลด damage แล้วก็เอ่อ ตีแรงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหรียญอีกสำคัญสำคัญอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้เรารี skill สองไวขึ้นนะครับ คือเมื่อเราอยู่ในธงนะครับ เราจะรี skill สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับธงตัวเองนะครับ คือมันค่อนข้างดีเพราะว่า S-Snake เนี่ย skill สองค่อนข้างจำเป็นเพราะว่ามันเอาไว้ทำ damage สายสายวิ่งอย่างลูฟี่นะครับ คือ skill นี้โดนลูฟี่ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ออฟเหรียญที่ผมแนะนำก็จะให้ใส่ def แล้วก็เน้นโจมตีแล้วก็สุดท้ายห้อยเป็นเลือดนะครับ หรือจะใส่แค่ def กับโจมตีก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ แต่ว่าผมว่าแบบนี้ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับ S-Snake เนี่ยแน่นอนนะครับเล่น S-Snake ก็ต้องเล่นซับโซออนนะครับ เพราะว่าคิซารุค่อนข้างเยอะนะ การเล่นซับโซออนค่อนข้างทำให้ S-Snake ตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลูฟี่เนี่ยถ้าเราใส่โซออนเนี่ยลูฟี่จะตีเราไม่ค่อยเข้านะครับ โอเค ก็สำหรับ ซับก็มีประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชม gameplay ของ S-Snake เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์อย่าง Zombie Rush ด้วยนะครับ หากใครกำลังนึกถึง ไอ ดี น้องเพชรก็ต้องนึกถึง Zombie Rush นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชม gameplay ของ S-Snake ได้เลยแล้วกันนะครับ และใครที่อยากมี ไอ ดี ดองเพชรไว้ดองเพชรยาวๆนะครับ ก็ต้อง Nonshop เลยนะครับ ใครสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Nonshop เลยนะครับ ด่านนี้เราก็เจอลูฟี่สองตัวนะครับ เอาจริงๆผมว่า S-Snake เนี่ย รับมือลูฟี่ได้ดีมากๆนะครับ ในบางจังหวะเนี่ยผมว่าทำได้ดีกว่าแซทเทิลด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าไอ้ S-Snake เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ warp ตามง่ายมากนะครับ ไอ้แซทเทิลเนี่ยมัน warp โดย skill เท่านั้นนะครับ แต่ S-Snake แค่ตีค้างแล้วก็ warp ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย S-Snake เนี่ยมันก็สามารถรับมือสายวิ่งตัวอื่นได้เกือบทุกตัวเลยนะครับ ผมว่ารับมือเอ่อ พวก ไอสายวิ่งตัวอื่นอย่างจินเบอะไรเงี้ยผมว่ารับมือได้ดีกว่า แซทเทิร์นด้วยซ้ำในบางตัวนะครับ เออมันมันค่อนข้างโอเคแต่ว่า S-Snake เนี่ยหลักๆผมว่ามันจะไปแพ้ตรงสายหมัดนะครับสายหมัดส่วนใหญ่ใน meta นี้เนี่ยชอปเปอร์คิซารุปูอะไรเงี้ย S-Snake สู้ไม่ได้สักตัวเลยนะครับ เนี่ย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 เรายืนอยู่เฉยๆมันก็มาบูลลี่เรานะครับ เนี่ยมันมันนิสัยไม่ดีนะครับคิซารุโอ้โห เนี่ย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  เหนื่อยนิดนึงครับเจอคิซารุยิงไปโอ้โหไม่ทัน ขอเตะทีนึงไปแล้วไปแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ครับ สู้ไม่ได้ครับคิซารุเล่นกับลูฟี่ดีกว่าลูฟี่เนี่ยเราไหวชิวเลยครับโดนลุมยังไหวผมบอกเลย S-Snake สบายมาก รับมือได้โคตรดีนะครับโอ้โห กำลังจะบอกว่ารับมือลูฟี่ไอโบมันมาหมัดไฟใส่เรานะครับเดี๋ยวเรารอ S-Snake ใหม่ละกันนะครับด่านนี้เราน่าจะ กันได้อยู่เพราะว่าทีมเขาก็ไม่ได้มีวิ่งจ๋าๆขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราเกิดมาแล้วเราค่อยวาร์ป กลับไปธงเมื่อกี้นะครับ เนี่ย แป๊บเดียวนะครับย้ายธงไวมาก นี่เตะออกไป ข้อดีของ S-Snake ก็คือตรงนี้แหละครับเรื่องการ move ธงเนี่ย move ง่ายที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับสายโล่นะ ยิงเลยบึ้ม เนี่ยสบายครับกันลูฟี่โคตรชิลโคตรชิลมันต่อยเราไม่ตายใน one shot ด้วยนะลูฟี่อ่ะผมบอกเลย โคตรสบายครับรับหมัดลูฟี่ได้หมดเลย เตะก่อนเลยเอาโล่ครับ ยิงยิงเนี่ยแล้วเรายิงแรงด้วยนะดูดิดูดิเนี่ยมันต่อยเราหมัดสองร้อยนะครับ มันเอาอะไรไปตายก่อนฮะ โอเคกูซันไปแล้วเอาไอ้นี้โดดมาที่เดิมนะครับ โอ้โหลูฟี่ ลูฟี่ตีไม่เข้าอุ้ยอุ้ยคิซารุมาว่ะงานหยาบแล้วครับเมโลเมโลเมโลบานบึ้ม ล้มก่อนฟี่โอ้คิซารุใจเย็นดี ไปไปไปเอาไปเอาไป ลูฟี่เราไหวแต่คิซารุไม่ไหวนะครับคิซารุ โอเคเพื่อนรีบมาช่วยนะโอเคคิซารุไปแล้วครับเราเก็บลูฟี่ต่อ การ์ดสวยเตะเนี่ยถึงเราฆ่าไม่ได้มันก็ดึงเราไม่ได้นะครับโคตรสบายแต่ว่า ถ้าโดนคิซารุเดินมาประคองก็เตรียมตัวนะครับ <laughs> เออ เนี่ย ยืนกันธงครับ ปั๊มแต้มกับไอ้ฟี่ไป เตะเอาโล่ก่อน เนี่ยมันมันน่ารำคาญตรงอมตะสามฮิตนี่แหละผมว่าเอสเน็กอะ มันทำให้แบบตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครหลายฮิตเนี่ยมันมันมันสู้ยากเอ้ยโบ เฮ้ยผม กันทันวะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เมโลเมโลเมโลลูฟี่โบเคาน์เตอร์ เอ้ยโอเคเรียบร้อยผมบอกเลยจังหวะนี้ล่วงไปล่วงไป โบเราก็กันได้นะถ้าเราไม่โดนแบบโบตีปกติใส่เยอะๆ กันสบายครับซาโบ โอเค ด่านแรกก็มีประมาณนี้นะครับโหแต้มหมื่นสองเลยนะเนี่ยดูดิโอ้โหเป็นไงสบายนะครับ meta นี้แต่ว่าอย่างที่บอกครับระวังลุงแสงนิดนึงนะครับโอเคสำหรับด่านแรกของ S-Snake ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านต่อไปแล้วกันนะผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ด่านที่สองเราก็เจอสายหมัดเยอะมากนะครับโอ้โหบูคิซารุ แล้วมีลูฟี่สองตัวอีกนะครับ ตัวอื่นไม่ค่อยเป็นปัญหาหรอกผมว่าปู่เนี่ยปัญหามันอยู่ตรงชิวนะ เราตีชิวปู่ไม่ค่อยพังครับ ถ้าเราตีชิวมันแตกเราก็เอามันได้อยู่แต่ว่านั่นแหละครับ ไอ้ข้อยากก็คือตรงชิวนี่แหละแล้วมันปั๊มชิวได้เรื่อยๆเจอปู่ เหนื่อยครับเจอปู่คิซารุแล้วเขาหยิบมาคู่ด้วยนะน่ะ แต่ผมว่าผมน่าจะกันได้อยู่ผมว่าทีมเขามีแค่ลูฟี่นะครับถ้าเป็นบูโน่อะไรเงี้ยไม่ไหวไม่ไหว โอเคเติมเกจครับไล่เติมเกจเรื่อยๆเรื่อยๆด่านนี้ผมว่าเขาไม่น่าจี้ธงเรามากเขามีสายวิ่งคนเดียวนะครับ เนี่ยอยู่ดีๆก็โดนบูลลี่นะครับยืนเติมเกจเฉยๆ โอ้คิซารุ ตัวมันขี้โกงไปนะครับคิซารุ เหมาะกับผู้เล่นใหม่เกินนะครับคิซารุไม่ต้องซับฟูไม่ต้องอะไรก็เล่นได้สบายนะธงกลางเสีย ผมไม่น่าไปทันนะครับเติมเกจไปก่อนนะเดี๋ยวลูฟี่มันโดดมาไม่ใช่อะไร ไอ้ฟี่ทำอะไรนี่ไงออกไป เนี่ยเรายืนยิงแบบนี้ครับระยะแล้วก็ได้เปรียบลูฟี่นะ ลูฟี่ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ กันสบายมากเมโลเมโล ดึงอีกโอเคมันโดน knockback นะครับ เนี่ยยืนยิงไปแบบนี้ครับไม่ต้องทำอะไรเยอะ perfect guard โอเคสวย เนี่ยเติมเกจครับโอ้ยแต่ว่าทีมเราจะดึงได้ไหมเนี่ยเฮ้ยคิซารุปูช่วยหน่อยปูเดี๋ยวไปเติมแป๊บนึง สวย โอเค ดีนะเราเติมเกจไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้ากลางเลย ทีมเราน่าจะคุม map ได้แหละ ตอนนี้บูทจะติดด้วยเมโลเมโลโอ้โหมันมันกาดติดนะครับ เฮ้ยโอ้โหแซทเทิร์นกำลังจะเตะเลยเมื่อกี้เออชึบ ยิงยิงยิงเนี่ยมันมัน skill ไม่ค่อยเข้าเรานะครับเพราะว่าเรามี debuff นะครับเนี่ยมันมันขี้โกงตรงนี้ครับมันลบ buff ออกหมดเลย แล้วไป ไปลดพารามิเตอร์อีกนะครับลบ buff ไม่พอลดพารามิเตอร์อีกใครจะตีมันเข้า นี่นี่ยิงยิงโอเคเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วครับแซทเทิร์นเฮ้ยไอฟี่มันได้อาหารว่ะสวยละ สวยละสวยละ ถอยกันนะครับเราโดนทีเดียวน่าจะไม่รอดนะครับผมถอยก่อนบูทเขาติดด้วยผมค่อยกลับไปกันนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบธงกลางโดดตรงนี้ได้นะครับด่าน เอ็กซ์ เอช ผมรอโดดแล้วกัน รอบูทข้างบนกันโอเคมากลับที่เดิม มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าปูมาทำไมมาทำไม ด่านนี้ผมว่าเลือกโดดธงไม่ค่อยยากนะครับ ใครเป็น main S-Snake มือใหม่เนี่ยก็ต้องฝึกเลือกธงกระโดดนิดนึงนะครับเพราะบางทีมันมันสับสนนะเออบางด่านมันโดดอยู่กับที่นะครับ ยิบ ปึ้งโหไม่ตาย ไปกลางอีกผมขี้เกียจเดินแล้วเดินมาตรงนี้เลยแล้วกัน ฟี่ เตะเลยเตะเลย น่าจะกันได้แล้วครับไม่น่าดึงเราได้ละ สบายสบายโอ้โหพลาดว่ะ สวย นี่ไงยิง ยิงยิงยิง เฮ้ย เมโลโอ้โหไม่โดนธงกลางใครเนี่ยลูฟี่ โอ้โหผมเตะผิดทางโอ้โหจบเลย มันคิดว่ามันจะดึงได้เหรอเนี่ยฮะ ฮะสบายน้องเอ้ยเนี่ยพี่มี skill เตะอีกนี่ไงนี่ไงโดนไปนะครับ โอเคด่านที่สองก็มีประมาณนี้นะครับโดดไปโดดมาแค่นี้ครับเล่น S-Snake สู้ไม่ได้ก็หนีถ้าเสียธงก็โดดกลับมานะครับเล่นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด่านสุดท้ายแล้วกันนะครับผมสำหรับ S-Snake ด่านสุดท้ายนะครับด่านนี้เราก็เจอโอเด้งด้วยนะครับโอเด้งเนี่ยผมยังไม่ลองนะว่าสามารถกันได้หรือเปล่านะแต่ว่าคิดว่านะครับมันกันได้เพราะว่าโอเด้งถ้าโดนตีนอกธงมันก็ไม่มีผลอะไรนะครับเพราะฉะนั้น S-Snake น่าจะรับมือกับโอเด้งวิธีเดียวกับบูโน่นะครับ ก็คือตีนอกธงเอานะ น่าจะไม่ยากมากผมว่า บูโน่น่าจะยากกว่าเพราะว่าบูโน่มันเพิ่ม cooldown แล้วแต่ก็ไม่แน่นะครับโอเด้งมัน มัน damage แรงนะประมาทไม่ได้นะครับโอเด้ง ไปเติมเกจครับเราใส่โล่คนเดียว เอาจริงๆผมว่าผมชอบ S-Snake มากกว่าคุซันเองนะเพราะว่า ถ้าสมมุติเราเป็นสาย solo rank เนี่ย S-Snake ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับมันสามารถเล่นได้ตัวเองง่ายกว่าเพราะว่ามันมันโดดไปโดดมาได้นะครับมันกันทีละหลายธงพร้อมกันได้คุซันเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นเป็นทีมนะครับ นี่ไง โอเค เตะไปเลยเตะไปเลย ก็ใครหาสายโล่ไต่ rank ผมก็แนะนำ S-Snake เลยนะครับ สบายครับผมโดนลบ buff อยู่ดีอะเนี่ยยิงไม่เข้าอยู่ดีนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราก็ถึกนะครับเพราะว่าเราก็ได้ buff เกาะกับวิ่งเร็วอยู่ดีนะครับ แต่แต่ดีกว่าเขาได้ไงเออถ้าเขาได้เนี่ยผมซวย เมโลเมโล ไปไหนไปไหนมาที่เดิมก็โดนเตะ ใครเนี่ยคุซัน ยิงไอฟี่นะครับ ไล่เลยเราไล่เลยย้ายมาเล่นนี่นี่โดนโดนโอ้ผมผมไปไม่ทันว่ะธงเมื่อกี้ไปธงบ้านก่อนนะครับ เฮ้ยฟรี เออชึบ เตะเลย โอ้โหผม warp ยังไงวะหน้าธงนั้นอะ ผม warp ไม่ได้นะครับธงนั้นโอ้โหมัน warp ได้แหละแต่มันต้องเดินนะผมขี้เกียจเดินผมอยู่ธงนี้แล้วกัน เสียเลยนะครับธงนู้น โอ้ลุจิลุจิคิซารุ อื้อ โอ้ผมว่าผมไม่ไหวไปก่อน เติมเกจไม่ต้องรีบโอ้โหอุ้ยโอ้โหลุงแสง ลุงแสงมันตามมาถึงนี่เลยนะครับ เนี่ยเจอลุงแสงก็เหนื่อยนิดนึงครับเพราะว่ามันแรงนะลุงแสง มันแรงไปครับ ไม่มีสายโล่ตัวไหนรับ damage มันได้เลยนะครับไอ้ลุงแสงเนี่ยมีแต่สายวิ่งนะที่เอามาแก้ทางลุงแสง โอ้ธงบ้านโดนธงบ้านเขาโอเคธงธงสี่ผมไปไม่ทันนะมันไปยากด้วยมันต้องเดินนะครับผมขี้เกียจเดินนะครับไม่ใช่อะไรโอเคธงบ้านเขามีโอเด้งบูทเราจะติดแล้วไปครับบูทติดแล้วจ้าเอ้าไม่ให้โอเด้งดึงอ่ะไม่ให้โอเด้งดึงซะงั้นนะครับ โอเค ได้อยู่ครับธงบ้านเราโดนว่ะอีกแล้วผมโดดไปไม่ได้อีกแล้ว ขี้เกียจเดินนะครับเอาเท่าที่ไหวแล้วกันสามธงก็โอเคครับ เฮ้ยฟี่ นี่ ยิงยิงยิงล้มไป ธงอื่นเราน่าจะดึงได้อยู่กับทีมเราเรามีลูฟี่นะ เรากันอย่างเดียวพอปึ้มอุ้ย one shot one shot นะถ้าไม่มีการตายนะไม่รอดไอ้ฟี่เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหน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  ยิงก่อนโอเค <laughs> เกือบเฮ้ยรุจิ โอเคโดน buff ไอ้โดน debuff ไปนะครับ นี่ตั้งตัวให้แล้วยิงเลยเอ้ยไม่ใช่ยิงเลยสวย ไปแล้วครับธงบ้านต่อ นี่นี่เห็นไหม มันโดดไปโดดมาได้นะครับเสียเปรียบก็โดดหนี <laughs> พอธงจะเสียก็โดดกลับนะครับเนี่ยมันมันค่อนข้างขี้โกงนะครับสำหรับ S-Snake ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ S-Snake ก็พอหอมปากหอมคอนะครับใครที่อยากได้ก็ไป จัดกันได้นะแต่ผมว่าถ้ามีคุซันมีซัตเทิลก็ไม่ต้องก็ได้นะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ